สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ยายจะไปทำบุญเอาบุญมาฝากนะคะ เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมานะคะ วัดธรรมารามค่ะ วัดธรรมารามอยู่ตำบลสนับทึบ อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาค่ะ พระนครศรีอยุธยานะคะ อยู่ไม่ไกลจากที่ยายอยู่นะคะ ก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญเนาะ ก็อยากเรียนให้ทราบนะคะ ก่อนเข้ามานะคะ ก็จะมีจุดให้แลกเหรียญนะคะ แลกเงินค่ะ ก็แลกไปเยอะๆเลยค่ะ แลกเหรียญก็ได้ แลกแบงก์ก็ได้ แบงก์20ก็แล้วแต่ตามกำลังเรานะคะ ก็มีจุดให้แลกแลกแบงก์แลกเหรียญอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยากทำบุญตรงไหนก็ อธิษฐานหยอดใส่กล่องทำบุญไป5บาท10บาท ตามกำลังของเรานะคะท่านผู้ชม
ที่แม่มีสติรู้จัก
ทีนี้มัน แน่นๆหน่อยสักสองอัน
พอมาโยมแม่จ๋า
ก็ถือว่า
เลย จะได้ไม่ต้องตัดออกเนาะ
สร้างโบสถ์เนาะ
ชาวบ้านให้ความร่วมมือดีมากๆเลยค่ะ
เอาไปเล่น
วัตถุมงคลตรงนี้อาจารย์แจ้ถูก
ไปตรงไหนก็สะอาดหูสะอาดตาต้อนรับดีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อาจารย์แจ้มีแผ่นเดียว
ก็ แวะเอาบุญมาฝากนะคะท่านผู้ชม ถ้ามีเวลาถ้าอยู่ไม่ไกลก็แวะมาทำบุญนะคะ งานก็ถึงวันที่2ก็วันพรุ่งนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปิดทองฝังลูกนิมิต
โยม
ไปกันได้นะคะ ทำบุญ มีมากก็ทำมาก มีน้อยก็ทำน้อย ขอให้ได้ทำนะคะ สำหรับการทำบุญเนาะ อยู่ที่จิตศรัทธา
ผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวานะแม่นะ ผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวาจ้ะ นะ หากใครยังไม่ได้ไหนก็กราบไหว้พระคาถาโยม ที่พระอาจารย์แจ้ท่านเมตตามานั่งพุทธาภิเษกโยมดูที่ป้ายนะป้ายไวนิลโยมข้างหน้าตรงนี้ก็มี นะ หนึ่งในพระเถระชาวคณาจารย์หรือว่าด้านโน้นก็มีโยม นะด้านหลังโบสถ์วัดก็มีป้ายไวนิล นะที่ถ่ายเอาไว้พระอาจารย์แจ้ มานั่งนะเมตตานั่งพุทธานะเราอยากจะได้ผลลัพธ์ของคำว่า10 คะแนน หรืออยากบวชทำไมบ้างเนาะได้10ฉันก็เอา5บวก5ได้10แต่โยมบางท่านจากจะเอา1บวก9ได้10มันก็ถูกเหมือนกัน มันก็ถูกเหมือนกันตรงนี้แจกฟรีนะโยมนะ ไหนก็กราบไหว้พระคาถาอาจารย์แจ้ เมตตาพุทธาภิเษกให้ ใครจะรับก็ได้แจกฟรีใครจะไม่รับก็ได้ ไม่บังคับศรัทธาโยม แต่ว่าบอกให้ฟังให้ทราบ นะได้ทองเงินทองทองนั่นแหละโยม ได้ทองเงินทองทองเนี่ยเราทำบุญให้กับพ่อกับแม่ โยมจำได้ไหมล่ะ โยมอยู่ในท้องแม่กี่เดือน แม่ต้องกลั่นเลือดมาจากเป็นน้ำนมเลี้ยงโยม อัตไทยยังไม่ได้หลายคนนะ ไม่บังคับโยมถวายแบบที่ให้โยมไป ตรงไหนองค์ไหนมงคล ตรงไหนก็ถอดยอดพระคาถา ซึ่งทองในพระเถระพระผู้ใหญ่ ก็มีพระอาจารย์แจ้ด้วยโยมเมตตามานั่งพุทธาภิเษกให้ ไม่บังคับโยมแต่แจกฟรีทุกคนใครที่มาใกล้ๆก็แจก มาสามโมง
อากาศเย็นสบายค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่ร้อนค่ะ
หรือยังกินข้าวมายังลูก
ด้านหน้านี้ก็จะเป็นที่ จุด ธูปเทียนดอกไม้บูชา ปิดทอง องค์หลวงพ่อ
โยมปั้นมาผิดหรือเปล่ามันน่า
บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะผู้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ เดินเข้าไปก็อาจจะเป็น ที่ปิดทองฝังลูกนิมิตค่ะ ยายก็เก้อๆกังๆนะคะท่านผู้ชมไม่เคยมา ส่วนคุณตากับคุณลูกชายเขาก็ไปอีกทางหนึ่งค่ะ <laughs> ไปคนละทางค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ไปด้วยนะเนี่ยไม่ธรรมดาขยมมาเยอะแยะ
อุโบสถสวยมากๆเลยค่ะ ได้ยินโฆษกแนะนำว่าลูกที่หนึ่งอยู่บนโบสถ์ค่ะ เกือก็ขึ้นไปบนโบสถ์ค่ะ ลูกแรกอยู่บนโบสถ์ค่ะ แล้วก็ทำบุญ ก็จะมี เข็มมีด้าย มีสมุดหนังสือ นั่นแหละค่ะแล้วก็โยนลงไป แล้วก็ติดทองฝังลูกนิมิตนี่คือลูกแรกค่ะ แล้วก็กราบไหว้องค์หลวงพ่อ เราก็จะไปต่อองค์เราก็จะไปต่อลูกที่สองค่ะ ท่านผู้ชมค่ะผู้คนก็เริ่มมาเรื่อยๆค่ะ ไม่เบียดไม่ร้อนค่ะ เข้าวัดแล้วเย็นสบายค่ะ <laughs> เข้าวัดแล้วเย็นสบายค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อย ตามกำลังศรัทธาของเรานะคะท่านผู้ชมค่ะ ทำบุญสะสมแต้มบุญของเราเนาะ
มาร้องใจโยม แต่เป็นลูกเหนียว ลูกก่อนนะ ลูกก่อน โยมนะลูก เขียนไว้ว่า ลูกนิมิตลูกที่สอง พูดไปบางทีหลายๆเห็นวนไปวนมาสงสัยอยากจะได้ไม่บอกไม่เป็นไรเลย เพื่อให้เป็นกำลังใจเนาะเอามาเอาลูกเป็นคนติดเองช่วย เจ้าหน้าที่เราหน่อยเนาะไม่เป็นไรโยมเพื่อ โยมเสร็จก็มารับกระดุด เก้าขอดยอดวัดคาถาของพระอาจารย์แจ้เอาไปผูกแขนเอาไปแขวนมอเตอร์ไซค์เอาไปผูกแฟนไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวก็รักเรามา100 บาท มารับวัตถุมงคลหลวงพ่อขาวหนึ่งองค์เนาะเหรียญทองแดงรุ่นแรก บังนะได้เหนียวเนาะลูกคน
ที่จะสร้างเงินพันล้านก็สร้างไม่ได้ มันต้องสามัคคีกัน ต้องสร้างร่วมกัน แต่จะสร้างเห็นระฆังคนเดียวผมว่ามัน
ที่เราเองเลยเนาะรับไปด้วยวัตถุมงคลถ่ายรูปไปเลยทำบุญแล้วไม่ได้เที่ยวคาเรนไม่ได้ชมศรัทธา เนาะ เราแค่แนะนำให้เท่านั้นแหละใครอยากได้บุญกลับมาก็มาทำน้อยแรงน้อยคนละหนึ่งเส้นเนาะ
โยมจ๋า
ท่านสั่งไว้อย่างนั้นนะโยม อนุโมทนาสาธุกับคุณโยมเนาะ ตอนนี้มันร้อนก็แวะเข้าร่มเข้าโดมก่อนเนาะค่อยๆเคลื่อน <laughs> บางคนก็
ปิดครบยัง
อาโยมจ๋ามาเร็ว โอกาสทำเอง นะโยม นะพ่อจ๋าแม่จ๋า พี่สาวจ๋าอยากได้หน่อยจ้าโยมจ๋า
อนุโมทนาสาธุบุญอากาศเทวดาคุ้มครอง
หยอดเลยจ้าสาธุอนุโมทนาบุญเด้
โชคมีลาภโยมเนาะ
อ สาธุจ้าโยมจ๋า
มารับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อเองมานี่
จะเจริญเจริญนะ
ติดเนื้อติดตัวเป็นผูกแขนเป็นแสนเราเป็นได้กี่บาทวันนี้100เดี๋ยวหาเงินผิดเนาะ
มาเด้อมาเด้อจ้าโยมจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋า
ถ้าหลวงเพิ่มต้องหาเนื้อตัวไม่ถูกเนาะ แล้วเอาทั้งนี้
มาร่วมมาเป็นเจ้าภาพร่วมกับ
ติดไปด้วย เดี๋ยวมันถูก
ท่านผู้ชมค่
พระพุทธ
กันเนาะอนุโมทนา
ะ
มา
ลูก
สาธุ
ร่วมปิดทอง
สุดท้ายคือลูกที่ 9 ค่ะ
ลูกนี้ อยู่บนโบสถ์
มาร่วม
มาร่วมปิด
เลยอยู่บน
อนุโมทนาบุญด้วย
ทอง
โบสถ์
กันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เราจะได้เป็นลูกหนึ่งลูกที่สองอยู่หน้าโบสถ์
ต่อไปคือติดต่อ
เราจะได้ไม่เอาไม่ถนน
วันนี้มาปิดทองฝังลูกนิมิต
ลงมาเตรียมลูกที่สองลูกที่สามอยู่ชั้นนาที
อยู่ที่วัด ธรร มารามค่ะ อยู่อยุธยานะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเนาะ
ต่อมาดูกัน ติดไม่ถูกที่ เราจะหาว่ามันทำไมติดทองลูกนิมิตติดไม่ถูก
กลางคืนก็มีคอนเสิร์ตนะคะท่านผู้ชม
และติดไม่ครบ
มาเที่ยวมาแวะทำบุญกันเนาะ
ต้องเข้าไปบนโบสถ์ก่อนลูกที่เวลา
ไม่ไกลไม่ไกลอยู่อยุธยา
หยอดเลยจ้าโยมหยอดเลยจ้าสาธุจ้า
ติดนี้ลงเอง
หยอดเลยจ้า
ปิดทอง
ลงเอง
สาธุ
ฝังลูกนิมิต
องค์เดียวขึ้นมานี้
สาธุ สาธุ สาธุลูกสุดท้าย
มันร้อน ถอยมาเลยไปเลยมาอนุโมทนาด้วยคนด้วยโยม
มาร่วมตั้งจิตอธิษฐานด้วยกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อารีเต้นเนาะลุกขึ้นไปบนโบสถ์เลยทำตาหมดมันนี้ อยู่บนโบสถ์
อิ่มอกอิ่มใจทำบุญค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองน้องบ้านน้องปลื้มค่ะ เอาบุญมาฝากกันโดยทั่วถึงนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ